มันแซ่บเด้อ แซ่บคือจั่งบ้านเราเนี่ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายมาพ้อกับเคนอีกแล้วนะครับ คนอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้กะ ไปซื้อบักหุ่งมาหน่วยหนึ่ง คืออยากกินตำบักหุ่ง <laughs> อยากกินตำถาดตำมั่วตำซั่วไปเพราะนั้นเลยไปซื้อบักหุ่งมาหน่วยหนึ่งอันนี้โลละ4เหรียญ4เหรียญ4 32ประมาณโลละ100หน่วยนี้ก็ประมาณ100นี่แหละครับบักหุ่งหน่วยละ100โอ้ยอยากขายอยู่บ้านเด้วะ คือสิรวยเนาะบักหุ่งหน่วยละ100ก็เลยไปซื้อมาบัดทีนี้ ก็เลยได้อันบักหอยมานำบักหอยเชอรี่ ก็ว่าสิมาตำเฮ็ด ตำใส่นำกันนี่แหละนี่เฮ็ดตำป่าบักหอยเชอรี่อันนี้ ครึ่งเดียว ครึ่งหนึ่งอันมันอยู่ในถุง ทันได้ต้มอันนี้ต้มแล้วต้มใส่ตะไคร้ต้มใส่อัน ใบบักกูดให้มันดับคาวแต่มันก็กินมันก็ยังคาวอยู่จักหน่อยแต่ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวตำไปนำกันกับอัน บักหุ่งนี่ล่ะบัดทีนี้ บักหุ่งผัดเหลืออยู่ในอัน <laughs> เห็นเปียงหนึ่งเหลืออยู่ในตู้เย็นก็เลยว่าสิตำเปียงนี้เสียดายแหมบ่อยากถิ้มมันก็ยังกินได้อยู่ก็เลยเดี๋ยวตำ เปียงนี้ก็พอแล้วล่ะเพราะว่า กินกับขนมเส้นนำซื้อขนมเส้นมาเนาะ มากินนำกัน กับอันตำบักหุ่ง อยู่อั่นบ้านเมียงเขาเจ้าก็ กินบ่เป็นดอกอัน อาหารฝรั่งฝร่อยนะ กินก็กินเป็นอยู่ล่ะแต่ว่ามันหั้นบ่แซ่บบ่นัวบ่อุ่นท้องคือจั่งอัน แนวกินบ้านเราเนาะ แต่ละมื้อก็บ่มีหยังดอกเอาใส่ละนะมีดฝานข้อยเด้ แต่ละมื้อก็เฮ็ดแต่แนวกินบ้านเรานี่ล่ะกินบ่อาหารไทยก็อาหารอีสานนี่ล่ะ อันนี้เดี๋ยวฝานบักหุ่งคราวเดียว ตำ อันนี้อาหารแลงเดะนี่เพราะว่าอั่น <laughs> ตอนเที่ยงกินกับอันกินมันบดกับอันไก่ทอด ก็เลยโอ้ยเนาะสะดอก บ่เป็นตาใหญ่ตาสูงหาไอ้มันบดกับไก่ทอดว่านี่แหม <laughs> ข้อยกินบ่เป็น นี่ล่ะก็เลยอั่นอุตส่าห์มากิน ตำบักหุ่ง ได้หมูยอมานำหมูยอเวียดนามเดะ บ้านเราสิหมูยออุบลแซ่บเนาะเดี๋ยวนี้แต่ว่านี่หมูยอเวียดนามเขาก็เฮ็ดแซ่บเดะเนาะ โอ้ย นั่นเด้ได้บ่ <laughs> เหลือส่ำนี้ล่ะขูดมาขูดออกมา อิ่มบ่น้อ อิ่มอยู่ดอกเอ้าขูดเอาอีก บักหุ่งก็มีแต่แกน <laughs> เสียดายมันแพงเนาะ เนี่ยครับได้แล้วบักหุ่งส่ำนี้ล่ะคือสิอิ่มอยู่ดอก บัดทีนี้ก็มาเบิ่งโอ้ยครกข้อย มึงเด้อพี่น้องซื้อโคกมา ผู้สร้างอุ้ย สร้างเฮ็ดโคกก็บ่มีฝีมือให้เบิ่งโคกกับสากแล้วบ่เกิ่งกันจักเม็ด มันสิมีช่องว่างใดให้ตำ ละเงิด โคกสากเอิ้นโคกก็บ่สมฐานะสากให้ไว้ล่ะ เอา บัดทีนี้ ข้อยสิใส่บักพริกสดเวียดนาม2หน่วยมาตำ เพราะว่ามันเผ็ด โอ้โอ้โอ้ ย้านเขาเจ้าด่าเด้ เดี๋ยวใส่บักพริกแห้งเข้าไปนำโลดบักพริกแห้งจักอัน กำหนึ่ง โอ้ เฮ็ดจั่งใดล่ะฮึ โอ้ย มันยามมื้อคืนแล้วแหมมันก็เลยบ่อยากกัน ย้านอันเขาเจ้าด่า มันดึกแล้ว มันจะเนียนฮอดตารางพู้นเดะนี่ตำบักพริกอยู่นี่ โอ้ย ตำถูก บักพริกเด่นใส่ ประมาณนี้ล่ะครับ แหลกประมาณหนึ่งเนาะ ก็ใส่อัน ฝักถั่วฝักยาว ใส่ลงไปจักหน่อย เพราะมันได้อัน ได้ยำ โอ้ยหัวข้อยก็ขาดเครื่อง ขออภัย เอา อุ้ย ไปย้านเขาเจ้าด่า อันนี้บ่แม่นตำบักหุ่งนี่เอิ้นว่าเน็กบักหุ่ง <laughs> โอ้ เอาอันแรกพอประมาณ ปรุงก็บ่มีหยังหลายดอก ตำบักหุ่งก็กินง่ายๆ ใส่บักเขืออัน บักเขือเคี่ยบักเขือเลน จักสองหน่วยใหญ่ๆรถไฟก็แล่นดู๋คือหยัง จริงๆรถไฟดังกว่าตำบักหุ่งอีกเด้อ ส่ำนี้ล่ะอัน ใส่น้ำปลาจักหน่อยเนาะ ปลาจัก ครึ่งบ่วง ปลาร้า แล้วแต่ไผมักอันปลาร้ายี่ห้อหยังข้อยมักยี่ห้อนี้ข้อยว่ามันผงชูรสมันหลาย ข้อยสิบ่ใส่ผงชูรสตื่มเพราะว่า มีความรู้สึกแล้วว่า ผงชูรสหลายยี่ห้อนี้ แล้วบักนาวจักเปียงเท่านี้ บ่มักส้ม ไปเด้อเอาทิ้งลงไปนำกันนี่ล่ะ แล้วบาดนี้ คนซะกันเอา ใส่ตอนบักหุ่งลงไป เบิ่งดูพี่น้อง ใส่บักหุ่งลงไปแล้วบ่มีหม้องสิตำ มันอัน โคกก็น้อยสากก็ใหญ่ จักสิจั่งใดเอา เอาเด้อ โอ้ยเนาะ ตำจัง อัน บักหอยใส่น้ำแป้งนำกันโลด เพราะว่ามันสิได้นัว คันนั้น บ่ตำเด้อ ตำมันย้านมันคาว เอาแล้วบาดนี้ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนเอา เห็นหัวบ่ล่ะ ซิมเบิ่งก่อนเด้อ พอดีแล้ว มันใส่หยังเพิ่มแล้วใส่อัน หมูยอลงไปจักหน่อยหมูยอ หั่น เป็นชิ้นเป็นชิ้น ไปคลุกเคล้าเข้ากัน แล้วครับบัดนี้ก็สิจัดจานอันใส่จานจานก็ จัดไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย <laughs> เฮ็ดเป็นตำถาดนะ เอาบัดนี้เห็นบ่ล่ะ เด้ครับ <laughs> เนี่ย ก็สิมีอัน มีหยังล่ะมีไข่เยี่ยวม้ามีอันไข่ต้มธรรมดามีขนมเส้น ขนมเส้นโอ้คือขาวแต่มันบ่เห็นไปซื้อเส้นสดมาแล้วก็สิมีบักถั่วเละบักกระเจี๊ยบเขียวเอามากินแก้ร้อนในนะ เพราะพริกมันสิแสบท้องอันนี้มากินซอยแก้ แล้วก็มีกะหล่ำปีสีม่วงแล้วก็บักเขือ หมูยออีกอันหนึ่งแล้วก็อันแคบหมู ก็นี่ล่ะครับ โอ้ย เว้า โดนหลายตำบักหุ่งเลยสิคายเครื่องเอ้า เทลงไปโลดนี่ โอ้ย เทจั่งใดล่ะบัดทีนี้โอ้โอ้เสียงรถไฟก็ ดังฮ้าย มาแล่นอยู่ข้างกกหูกันคักแน่ เรือนอยู่ใกล้รางรถไฟ <laughs> ได้ครับเด้ นี่ล่ะอาหารแลง จั่งซี้ล่ะมันค่อยอยู่ปากอยู่ท้อง คันกินอาหารฝรั่งมันบ่แซ่บบ่นัวตั่ว นี่มาเบิ่งใกล้ๆ แสงบ่โอ้ยแสงไฟก็จ้าให้บ่ นี่ครับ ตำถาด อาหารลดแป้งบ่ค่อยมีแป้ง <laughs> เดี๋ยวกินกัน ได้เวลากินแล้ว <laughs> ตำบักหุ่ง ตำถาด ซิมอีกเบิ่งกันเพราะว่าหันซิมคำเดียวมัน บ่นั่น บ่ฮู้รสปานใด ซิมเบิ่งว่ามันสิแซ่บ คือจั่งอยากกินบ่สมอยากกินบ่ นัวอยู่ปลาแดกมันนัว ปลาแดกผงชูรสหลาย อันบักหอยก็บ่คาวดอก ไคอยู่มันต้มใส่อัน ตะไคร้แล้วมันดับคาวแล้ว มันเลยบ่คาวปานใด ครับลุง บ่ใส่หยังหลาย ใส่แต่อัน ปลาสามช้อน น้ำปลาช้อนหนึ่ง บักนาวเท่านั้น แคบหมูก็แซ่บอยู่ มันเฮ็ดแซ่บอยู่เด้อ ถึงมาตลาดเวียดนาม แซ่บคือจั่งบ้านเราเนี่ย มักจั่งซี้ล่ะมักที่แบบ มีมันๆจักหน่อย มันแซ่บอยู่ กินกับขนมเส้นก็แซ่บ ขนมเส้นเป็นเส้นสด ปกติมันสิเป็นเส้นแห้งเอามาต้มเอาแหมครับแต่ว่า อันนี้ซื้อเส้นเขาบีบสดมาแล้วก็ เราก็มาลวกน้ำจักหน่อย ผ่านการฆ่าเชื้อจักหน่อย ครับ มากินกับบักนี่ มาตุแหละหุ่นบักกระเจี๊ยบเขียว นี่ครับอาหารแลง กินบ่เป็นดอก สปาเกตตีพาสต้าอิหยัง กินได้อยู่แต่ว่าบ่มักอันนี้แหละของแซ่บ กินข้าวกัน เดี๋ยวมื้อลุงมาเว้าสู่กันฟังใหม่มีอิหยังเนาะ อยู่ผู้เดียว บ่มีหมู่ <laughs> หมู่ก็มาบ่ได้มันติดโควิด แต่ส่ำนี้ล่ะครับ แล้วพ้อกันใหม่ กินก่อน